แต่ภาคห้าเล่นไม่จบไปดิโทษที ภาคห้าต้องรอสักปีหนึ่งอ่ะกูจะเล่นจบ
มันไม่มีเปิดมันไม่มีเปิดเสาเหมือนไอ้นั้นไม่มีเปิดเสา
แล้วไอ้เฮียแล้วกูชอบเปิดเสากับ แบบตีป้อมเหมือนภาคสามคือกูชอบภาคสี่ไอ้ภาคสามมากอ่ะ
แต่ว่านี่มันมันมันจะไม่แบบอะไรพวกเขตล่าสัตว์มันจะไม่ได้เป็นแบบว่าเรามองป้ายอะถ้าเกิดเราเราเผลอเข้าไปยืนในเขตนั้นมันก็จะมันก็จะรู้เองมันจะเปิดขึ้นให้
แป๊บหนึ่งนะอ๋อสมัยก่อนต้องดู map สมัยก่อนต้องดู map สมัยก่อนต้องดู
ถ้าเกิดเผลอเดินเข้าไปอะ
map
ไอ้เหี้ยเอารถมาสักคันดิ
มา ไอสัตว์มึงช้าจังวะรีใหม่เวนนี่อะไรเนี่ย
สวัสดีครับขอรถหน่อยครับ
แป๊บนึงนะ
ครับเมียโดนยิง
ยูทูบแม่งเด้งยังวะ
ไม่เป็นไรครับพี่ขับไปเลยครับ กูบอกให้ขับไปสัก หัวแตกเลยมึงมึงเอาลงมา
เอาเฮียปกคลิป
What do you think you are นี่ นี่แน่
เอาเฮียปกคลิป ไม่ชาร์จแบต
เนี่ยเสียดายเหรอ Ghost Recon ภาคใหม่แม่งเสือกเป็น Battle Royale
ไม่เล่นอยู่แล้วกูเห็นภาพที่แรกกูก็กูก็ไม่อยากเล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเป็น Battle Royale อะ Ghost Recon Battle Royale อะไอ้เหี้ยไม่ได้ปะ
กำลัง set up profile เฮ้ยกูได้อ๋อต้องซื้อเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Far Cry พบกับซีรีส์
เมื่อวานผมเล่นผมเล่น Battlefield กับไอ้กายไอ้เหี้ยแม่งไม่หนุกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนออฟดีปะ
ระบบระบบแม่งยังโง่ๆอยู่เลยอะ
ไม่น่าซื้อแต่กายซื้อแล้วมันบอกกู
ไอ้เหี้ยผมไอ้นั้นอ่ะผม ผมเล่นหมอแล้วผมจะชุบคนแล้วแม่งชุบไม่ได้เพราะมันกดตัว E ชุบไหม
อ๋อเฮียไม่ไม่ไม่ใช่แบบเดิมไม่ใช่แบบเดิม
มันกดตัว E
<laughs> ไม่ใช่แบบเดิม
มันกดมันกด E ชุบแล้ว E แม่งปุ่มเดียวกับเปลี่ยนปืนเว้ยไอ้กับเก็บปืนที่ว่าตกบนพื้นอ่ะแล้วผมแม่งจะชุบคนแล้วแม่งชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย บางทีก็กดชุบแล้วชุบไม่ได้หมอแม่งมายืนมุงกันสามคนอ่ะจะชุบคนคนเดียวชุบไม่ได้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูภาพก่อน เอ่อหกสิบเฟรม เอาแบบจากด้านหน้าจอ
แล้ว แล้วแอนิเมชันตอนแอนิเมชันตอนปีนบันไดนี่อย่างโง่เลยเหี้ย
บอกแล้วเกมมันกูว่ายังไม่น่ากูเห็นภาพจากวิดีโอกูว่ามันมันมันไม่ได้มันเป็นเกมหลักหลักหลักไม่เกินพันอ่ะ
มัน beta ได้แหละต้องรอดูเกมเต็ม
ความรู้สึกกูนะความรู้สึกกูนะ
มัน beta ได้แหละมั้ง
กูอยากตอนนี้กูมีชุดอ๋อแพ็คแพ็คนี้กูมีอยู่แล้วแพ็ค Ultimate กูได้อยู่แล้วกูไม่ต้องซื้อ น้องหมาเป็นไงน่ารักปะ
ไม่ได้ใช้หมาเลยวะ
อ้าวเฮีย
<laughs> ผมลุยเดี่ยวประจำอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรได้หรอก
เฮ้ยในสุดกูเล่นแล้วแป๊บนึงนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ปืนพกผมมีไอ
กดเล่นต่อ
silencer ทุกอย่างก็นั้นทุกอย่างก็ง่ายขึ้น
S Esperanza เออแม่งชื่อแม่งเป็นอันนี้เลยเป็นสเปนเลย
ใช่
อยากไปสเปนกูอยากไปสเปนกูอยากกูอยากกูชอบทีมชาติสเปน
โคตรชอบเลยภาษาสเปน ภาษาส ภาษาสเปนแม่งเท่ป่ะ
เอสเปเลกูชอบกูกูกูเชียร์ชาติสเปนไง ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกวันทุกวันเดี๋ยวหลังจากนี้เวลาเจอใครผมจะ Hola amigo ใส่ทุกคน
Hola Hola Hola
ชอบ
หมุนนานหนึ่งนะเฮ้ยเออดูเฟรมไม่ได้นี่หว่าเล่น Ubisoft เปิดเฟรมได้ปะ
ฮะ
มันเปิด frame rate ได้ปะ
ปรับได้มั้ง
แม่เปิดให้ให้โชว์ frame rate อะโชว์ frame rate ได้ไหม
ก็เปิด GeForce Experience ได้ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ Ultimate Z นี่ว่ะ
<laughs>
Draftees must report for duty. You will join us to rebuild paradise.
เฮ้ย มีป้อมปืนตรงนี้ได้ไงวะนึกว่าเก็บหมดแล้ว
Stay close, Lita.
โอ้ยไม่ได้แล้วนอนไม่ได้
เชี่ยดังยังวะ
Okay, Dani.
ต้องเล่นแม่งก่อนนอน
เสียงในเกมก็ดังอยู่ดีวะ
ไม่ได้นอน นอนไม่หลับแน่
ไม่รู้ให้กูได้เล่นแต่ตอนนี้กูให้กูได้ปล่อยระบายอ่ะกูสั่งซื้อเกมนี้มา
ๆพี่เล่นตัวตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิง
กูเล่นผู้หญิง
ผมเล่นตัวผู้ชาย
กูชอบผู้หญิง
ผมรอเล่นผมรอเล่นภารกิจ co-op กับพี่นี่
กูว่าได้เล่นอีกทีวันนู้น
When we get to New York,
มันดู frame rate ไม่ได้หรอแป๊บนึงนะ
อยากเล่นภารกิจ co-op ผมไม่สนนะผมขอลื่นก็พอ
Ultimate Z ใช่ไหม
frame rate เท่าไหร่ช่างแม่งขอลื่นพอนะ
Ultimate Z เอ่อ
ขอลื่นเล่นได้ยิงได้ก็พอละไอ้เหี้ยยังไม่ได้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอีกกูอยากได้ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
Viewer comment เอาประมาณ
จะเอาพกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเหี้ยมันไม่ยอมให้ผมอะ
เท่าไหร่วะ
We'll say goodbye to her.
เก้าสิบห้าเฟรม
I promise.
อ๋อเมาส์เร็ว ทหารอยู่ตรงนั้นไง ไปแล้วกู เปิดประตูเจ้าหน้าที่ F S อย่างน้อยกูได้แล้ว
ซูพิโมนี่ผมใช้แค่ไออัน missile อย่างเดียวเลยนี่อันอื่นไม่ได้ใช้เลย ไอพวกที่เป็น อี เอ็ม พี เป็นไฟเป็นที่อะไรไม่ได้ใช้สักอย่างหรอกใช้แค่อัน missile เนี่ยรู้สึกแม่งใช้ได้ดีสุดละ เอาไปยิงพวกรถถังกับกับไอฮอ ส่วนคนแม่งเอาปืนไล่เก็บเอา
เฮ้ยแต่ภาพแม่งสวยจริงว่ะกูว่ากูคุ้มว่ะที่กูซื้อเพราะว่ากูเป็น fanboy
This way.
พี่โน้ตได้ดูไอ้นั่นมาไหม
ไอ้กายบอกว่าภาพสวยมากเลยนะ
พี่นุ๊กได้ดูรีวิวของ Gaming Dose มาไหม
ยังไม่ดูที อ๋อดูดูดูที่เป็นไอไอไอตอนไอตอนทดลองเล่นน่ะดูแล้วแต่ว่าไอดูที่
เขาที่ ไม่ที่ที่เขาบอกว่าอะไรแต่ละตัวมันต้องใช้กระสุนคนละประเภทกันนะ
เร็วเต็มยังไม่ดูที
ไม่ที่ที่ที่ว่าไอคนที่ว่าได้ลองก่อนเขามาบอกว่าเออแต่ละตัวมันจะเป็นแบบกระสุนคนละประเภทกันนะ
Come on, we gotta move.
ต้องใช้กระสุนที่ถูกตัว
เร็วเข้าเราต้องรีบหน่อย
ความจริงแล้วนะแค่ใช้กระสุนเจาะเกราะก็ฆ่าได้ทุกตัวแล้วเว้ย
จริงเหรอ
ไม่ต้องสนหรอกเว้ยเออกระสุนพิษกระสุนไฟไม่ต้องสนหรอกเว้ยกระสุนเจาะเกราะปืนพก ตัว
We need to get across
เข้าหัวนี่จบ
They're going to see us.
ใส่หมวกเหล็กก็นัดเดียวแตกขอแค่ใส่กระสุนเจาะเกราะนี่แล้วก็
No.
มันวิ่งไงวะหรือมันให้วิ่งที
ยิงหัว
วะ
There are a lot of soldiers, Lita. So we take the
มันน่าจะยังมันมันน่าจะยังไม่ให้วิ่งที
ช่วง เนี่ยผมผมใส่ตอนแรกกันผมใส่เป็นเออปืนกระบอกหนึ่งใส่เป็นไอ้ปืนที่ว่ายิงกระสุนเบาอีกปืนหนึ่งกระสุนเจาะเกราะสักพักเล่นไปเล่นมาไอ้เหี้ยมันยิงหัวยิงหัวแล้วยิงไม่ตายไอ้เหี้ยติดหมวกก็เลยเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะแม่งกันหมดเลย กลายเป็นว่าตอนนี้ก็ยิงหัวนัดเดียวแตกทุกตัว
อ๋ออ๋อเออว่ะถ้าเป็นถ้าเป็นกูสมัยก่อนนั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นเกมนี้ใช่ไหมภาคสามภาคสี่อ่ะกูจะเป็นนี่ไงกูจะจัดเซตปืนปืนและกัน launcher ปืนกลเบาปืนใกล้ปืน snipe อ่ะ
อันนี้แม่งช่าง
กูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย frame rate ตกไอ้สัตว์
ปืน ปืนพกกระบอกเดียวผมก็เก็บทั้งค่ายได้
ไปแล้วกู ลงแล้วกูไม่รู้กูลงแล้ว
ก็เก็บเสียงอะแต่ว่า
เฮ้ย frame rate เท่าไหร่วะหรือว่ากูไลฟ์สดไปด้วยมันก็เลยตก
เฮ้ย เอาพี่ไลฟ์อยู่เหรอไม่ได้ดู
ใช่ใช่
อ๋อไลฟ์ในไลฟ์ในนู้นเหรอ
ในใน YouTube อ๋อปรับสูงงั้นปรับกลางแล้วกันเนาะ
ผมไม่รู้ปรับเท่าไหร่ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยดูแป๊บนึงดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดแท็บหน้าจอก่อนว่า มันกินกี่เฟรม
ตัวเลือก วิดีโอ คุณภาพ สูงสูงทุกอันเลยว่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่คือไม่แน่อะกลัวจะปรับได้ไงมันมันมันก็เลยกินไง
สูงแต่ว่าผมปิดผมปิดไอ้นั้นนะปิด ray trace ปิด ray trace แล้วก็ปิด motion blur
ของกูไม่มีไง
ของผมมันมีแต่ผมปิดเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมันแดก
เฮ้ย CPU ก็วิ่งห้าสิบนะการ์ดจอวิ่งห้าสิบอยู่นะเอ้ยก็โอเคแต่ว่าเล่นแบบเล่นแบบลื่นๆดีกว่า
เครื่อง
ขอลื่นไว้ก่อน
พี่แรงกว่าผมไหม
ไม่กูหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เอง
อ๋อ
ไม่แต่กูเล่นเอาลื่นไว้ก่อนแล้วกัน
ก็เอาลื่นก็พอสูงแล้วสูงมันไม่ลื่นเหรอ
เฮ้ยหรือ frame lock วะ
ผมว่าตอนผมเล่นสูงมันก็
อ๋อ frame lock
ล็อกเหรอ
ของกูของกูมันล็อก เดี๋ยวนะ
จำไม่เห็นได้เลย
ไม่ไม่ไม่มัน V-Sync เปล่าวะ
เล่นก็เล่นมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กิฟกิฟอาชีพที่อะไรแล้ว
คุณภาพ V-Sync Motion Blur ปิดการสั่นจอ
แต่ผมอยากให้ระบบมันละเอียดเหมือนภาคสองอะ ที่ว่ายิงขายิงขาแล้วขามันไอยิง
การสั่นกล้อง Motion Blur
ขาศัตรูแล้วขามันก็จะเจ็บอะ
เอฟเฟกต์ทำพิษการลบรอยหยัก
แล้วมันก็จะเดินกระเพกอะชอบที่ไหน
เฮ้ยอันไหนคือ
ออกเกมแล้ว
อันไหนคือ
ออกเกมแล้วออกเกมแล้ว
V-Sync วะ อันไหนคือ V-Sync วะมันล็อกเฟรมอยู่อะล็อก เอฟ พี เอส อยู่ไหนวะ
V-Sync จำไม่ได้แล้วแต่ผมมันมันเขียนเต็มเป้า vertical sync อะ
frame rate มันล็อกอยู่ที่หกสิบเหรอวะ
มันเขียนเต็มอยู่ไหมอะ vertical sync ผมว่าลืมจำไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยค้าง
นะ ผมปล่อยพี่เล่นนะผมมีไปนอนแล้ว bye bye ฝันดี
ลาตรีสวัสดิ์ ค้าง เหี้ยค้างจริงจัง เว้ยแล้วไงกูไม่ได้ save ทีกูต้องเริ่มใหม่เหรอ ไอ้เหี้ยต้องปรับก่อนไม่ต้องไลฟ์แม่งแล้ว <laughs> กูอยากเล่น